ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเช้านี้ล่อไปหลายคลิปแล้วเบรกข่าวกันได้แล้วค่ะไปดงดอกกันหน่อยเดี๋ยวดงดอกจะน้อยใจว่าโอ้โหวันนี้อียานไม่พูดถึงดงดอกไม่ได้ไม่ได้ดงดอกในดวงใจต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะตามไปดูกันค่ะ ค่ะย้ายมุมนิดนึงนะคะพอดีโน้ตบุ๊กมันค่อนข้างเล็กแล้วก็แบตมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เวลาทำคลิปพวกนี้มันจะกินไฟมากก็เลยต้องมาเสียบเครื่องเอาไว้นะคะ ของมุมเดิมมันก็จะอยู่หลังนี้เดี๋ยวหันให้ดูค่ะ หันให้ดูเห็นไหมคะ มันก็จะไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะไปมุมนี้มุมนี้มุมนี้ อ่ากลับมา ที่เราเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวปรับภาพนิดนึงก่อน อันนี้เป็นความลำบากของการทำคลิปทำอะไรกับโน้ตบุ๊กนะคะไม่เหมือนโทรศัพท์ที่เราจะหันได้เคลื่อนที่ได้ง่ายๆนะคะก็ เราถนัดกับทางโน้ตบุ๊กมากกว่าก็ต้องทำแบบนี้ไป เอาตามภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นภาพดงดอกช่วงนี้เราต้องบอกว่าสมพรเขาดูมีความสุขมากๆก็คือเขาทำกับข้าวทำอาหารไม่ต้องออกไปทำงานหนัก ทำคลิปขายของและที่สำคัญเขาได้ประกาศออกมาแล้วว่าที่เขาจะต้องจ่ายหกแสนกว่าเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่แสนกว่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมีคนช่วยมากราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงในข่าวข้างหน้า ว่าไอ้เงินที่มันเขาไม่มีทางที่จะขายของได้ได้ดีขนาดที่เวลาแค่เดือนหนึ่งเนี่ยได้กำไรถึงหกแสนกว่าเป็นไปไม่ได้เลยแต่มีทางเป็นไปได้จากอย่างอื่นเดี๋ยวดิฉันจะ ค่อยให้ดูทีหลังนะคะตรงนี้มาดูที่ให้ดูเนี่ย เอ่อขอให้ดูเลยหน้าชื่นบานของถึกสีไป มีความสุขก็ดีแล้วรับใช้ลูกผัวดูแลเป็นเรื่องดีค่ะ แต่เลยข้ามไหล่เธอไปเห็นอะไรรู้ไหมคะ ประตู ตอนนี้ประตูห้องครัว <laughs> มันไม่มีแล้ว ดูเหมือนว่าห้องครัวเนี่ยนะพอให้หมามาอยู่ข้างนอก เขาไม่ได้ปิดประตูเขาใช้วิธีเอาอะไรมากั้นไม่ให้หมาเข้าไปในครัว ตัวประตูกระจกเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วคาดว่าน่าจะเอาไปใช้ที่อื่น น่าจะเอาไปใช้ในร้านกาแฟที่ทำใหม่ ฉันรู้สึกเหมือนกับ คือเขาจะทำอะไรขึ้นมาสักทีมันไม่สมประกอบอะหรือจากตรงนั้นเอาไปประกอบกับตรงนี้เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ถ้าจะเห็นใจถึกสีก็เห็นใจตรงนี้แหละค่ะ ถึกสีคิดว่าตัวเองพวกเขาเนี่ยมีเงินอยู่มากมายแหละ น่าจะพอทำบ้านอะไรสวยๆดีๆอย่างชาวบ้านชาวเมืองคนอื่นเขาได้ แต่มันก็มึงวาพาโวยทำไปเรื่อย เป็นอะไรที่มันขนาดใหญ่ห้องครัวนั้นขนาดใหญ่มากนะคะ โถงหน้าห้องน้ำก็ใหญ่แต่ห้องนอนนี่มันเล็กกระจิตหนึ่ง ทำห้องนอน เรียกว่าตอนนี้ห้องนอนที่ให้ลูกนอนเล็กกว่าที่ห้องหมา <laughs> แต่ที่ฉันมีความ สะกิดใจนิดนึงเวลาที่เขาพูดถึงไอ้หมาฝรั่งสองตัวว่าเอ้ยเลี้ยงมาแล้วก็ต้องเลี้ยงมันดูแลมันไป แล้วนิกกี้ล่ะ นิกกี้อยู่กับคุณมาตั้งนานเท่าไหร่ คุณไม่เคยสนใจใยดี พอให้นิกกี้ ไปเลี้ยงอยู่กับแม่ครูอยู่กับจิมมี่เขามีความสุขดี คุณก็ไปกระชากเข้ามา แล้วไอ้นิกกี้มานั่งเหงา ที่บ้านไม่มีใคร เช้ามีคนเอาอาหารมาให้ทีนึงเท่านั้นเอง ตอนนี้แอดมินไม่มาแล้วไอ้นิกกี้รอคนเอาอาหารมาให้มันไม่มีใครจริงๆนะคะ พวกคุณเหมือนกับพวกขี้ใหม่มาหอมได้ใหม่ลืมเก่า แบบเดียวกันกับพวกยูทูบเบอร์เก่าๆที่ออกไปเพราะคุณ ลืมความสำคัญของเขา อันนี้เป็นซีนที่ดิฉันขำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือเห็นปุ๊บแล้วก็แคปภาพเอาไว้เลย <laughs> ไอ้ไหลตกใจแมงดาตัวใหญ่ตื่นเต้นมาก มึงก็แค่ไปส่องกระจกแล้วมึงจะเห็นแมงดาตัวใหญ่กว่านี้หลายเท่าแต่ขามันจะรีบๆหัวมันจะโตๆ <laughs> โถพ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมแก้วตื่นเต้นกับแมงดาตัวมึงในแมงดาปีกทองตัวยงเลย นี่ค่ะเรื่องที่ดิฉันอยากจะอธิบายให้ฟัง ว่าทำไมเงินที่ใช้หนี้ภาษี ย้อนหลังของอีเถิกหกแสนกว่าเนี่ยมันถึงได้ไวมากในหนึ่งเดือนใช้ไปได้ถึงห้าแสนกว่าตอนนี้เหลือหนึ่งแสนกว่าๆนี่นะคะ คุณดูวิธีการนี้ มันมีกฎหมายที่ห้าม ที่ว่าเงินให้โดยเสน่หาเนี่ย ให้เอาไปใช้ใน อะไรบางอย่าง การระดมทุนอาจจะกลายเป็นเงินได้โดยเสน่หาแล้วต้องไปเสียภาษีอีก เพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีอย่างอื่น อย่างเช่น ทำทีไปรับจ้าง เห็นไหมคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยูทูบเบอร์ในนาไปทำงานเป็น กุลีให้สวนลุงเต่า ลุงเต่าเนี่ยเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ดูทีแล้วก็มีฐานะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเกษียณ กินเงินเกษียณแล้วก็กลับไปอยู่กับภรรยาที่เมืองไทย ก็สร้างโคกหนองนา ทำอะไรเป็นอย่างดีคือเขามีเงินอ่ะเขาก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวจ้างคนมาทำ ตอนนี้เห็นว่าท่อน้ำแตกต้องไปไถไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้จ้างคนอื่นแล้ว ไอ้พวยเอารถไถไปไถให้ เอาแรงงานจากดงดอกไปช่วยปลูกต้นไม้ไปช่วยทำนั่นทำนี่นั่นก็คือเหมือนไอ้พวยตอนนี้มีอาชีพอีกอันหนึ่งคือคล้ายๆรับเหมา ก่อสร้างทำงาน เอฟ ซี ก็จะมาจ้างแล้วก็ให้เงินจะตกลงเงินกันสมมุตินะคะเอาไปทำตรงนี้ลูกตาอาจจะบอกว่าเอาไปสองแสน เขาก็ถึงได้สองแสนอันเนี้ย ไปใช้หนี้มันถึงไวไงคะ มันถึงไว บางทีถ้าให้เขาระดมเงินเองมันจะช้าถ้ามาจาก เอฟ ซี ต่อ เอฟ ซี เอามาบอกกันไว้แล้วนี่เดี๋ยวเธอไปทำทีไปจ้างนี่นี่นี่มานะแล้วก็เอาเงินให้เขา ทำเนี่ยให้ไปเลยสามแสนอะไรทำนองเนี้ย ดิฉันว่ามีวิธีการนี้มัน มันเข้าข่ายลักษณะ จะว่าฟอกเงินมันก็ไม่เชิง แต่เงินมันไม่ใช่เป็นเงินจ้างตัวเลขการจ้างมันน่าจะสูงเกินควรถ้ามีการตรวจสอบก็จะเจออีกค่ะ แทนที่จะทำเป็นลักษณะอย่างที่ดิฉันบอกก็กลัวว่าจะโดนว่าเป็นขอทานของเงิน เอฟ ซี จริงๆ เอฟ ซี ให้เขาได้นะคะแต่เขาควรจะทำเอาไว้และควรจะมีการเวลาโอนให้อะไรควรจะมีสลิปที่ชี้บอกไว้ว่าให้ช่วยเหลืออะไรยังไงแล้วถ้าเขาเอาไปช่วยเหลือตรงนั้นจริงก็ไม่ผิดค่ะแล้วเงินได้โดยเสน่หาเนี่ย มันถ้าไม่เกินสิบล้านมันก็ไม่ต้องจ่ายภาษีค่ะแต่เพียงแต่ทำให้มันถูกต้องถึงเวลาประกาศก็มีอันนี้แนบไปฉันได้เงินนะเงินก้อนนี้รวบรวมมานะนี่เพื่อกิจการนี้ เอฟ ซี เขาสงสารเขาให้ฉันมามันทำได้ค่ะถ้าคุณจะทำให้มันถูกต้องแต่เขาก็ไม่ทำเลือกเอาวิธีที่มันข้างๆคูๆเหมือนวิธีสายโจรอะไรทำนองเนี้ย เริ่มร้อนเริ่มเปลืองเสื้อทีละชิ้นเดี๋ยวดิฉันว่าพอจบข่าวในอียานเนี่ยเรียกว่าชิปซีดได้เลยแท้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  แท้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  ไอ้ไหลค่ะ ไลฟ์เช้าก็เอาอีกแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจะพูดมากนะก็จะมาเล่าข่าวเรื่องคดีคดีนี้ไปอย่างนี้คดีนี้อย่างนี้แล้วก็พยายามคิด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 ทีนี้มาถึงนาทีที่สี่สิบกว่าๆมั้งก็ถึงถึงคิวอียานแล้วโอ๊ยเรื่องอียานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีอะไรน่าสนใจอีเหี้ยนี่ไม่มีอะไรน่าสนใจนี่ขนาดกูไม่น่าสนใจมึงคร่ำครวญถึงกูทุกวันต้องพูดถึงกูทุกวันแล้วกูไม่น่าสนใจแต่มึงก็พูดจังเลย ได้เสริมสักสี่สาห้านาทีก็พอได้เงินใช่ไหม จากนั้นเขาก็เล่าถึงเรื่อง คนนั้นตีกับคนนี้ คนนี้ทะเลาะกับคนนั้น ไอ้ขาหมูกับบุมน้อยจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรก็นั่งหัวเราะนั่งอะไรไป โดยที่พูดถึงทุกคดีนะคะ ยกเว้นวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่สิบที่ผ่านมา ไม่พูดถึง ขนาดคดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยังพูดเลยว่า นั่นนนนี่มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ มีคนเอาไปโพสต์ก็แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็ discuss กัน มันปัญหาไอ้หลายปัญหาของเธอคือ เธอไม่ได้บอกว่าเธอวิจารณ์ แต่เธอบอกว่าเธอรับรู้มาจากใครบางคน บอกให้เธอรู้ว่าบนศาลไคฟงของเธอนั้น เขาพูดอะไรกัน พี่เขยเธอสู้แบบไหน โอ้โหเล็งหมัด ทึบทึบทึบ สู้สุดฤทธิ์สุดเดช เธอบอกว่าเธอรับรู้มาจากใครบางคนอย่าลืมนะคะ เธอไม่ได้บอกว่าเธอคาดว่านะ เธอรับรู้มานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไหลตอนนี้ดูเหมือนจะ แล้วพยายามจะบอก เอาคำที่ฉันไปใช้ด้วยนะ โอ้ยรู้สึกว่าบุมน้อยเปิดศึกหลายทาง หัดวิเคราะห์ใช้คำพูดตัวเองบ้าง อย่าให้อีก้อยมานั่งจอบฟังแล้วก็จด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 เอาคำเด็ดๆของคนนั้นไปพูดเสมือนตัวเองคิดขึ้นได้เองนะ ถ้ายังไม่รู้จักทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์จริงๆ แล้วพูดเรื่องจริงๆชัดๆเนี่ย เธอจะลำบากไปเรื่อยๆ ต่อไปจะไม่มีใครอยากไปฟังเธอ เพราะสิ่งที่เธอพูดคนอื่นเขาพูดกันมาหมดแล้ว ที่สำคัญเรื่องของเธอทำไมเธอไม่พูด ตอนนี้ number one เนี่ย คือบูมน้อยนะอย่าลืม เขาจะมีศึกมากขนาดไหน เขาเลือกจัดการศึกของเขาได้ หนึ่งในศึกนั้นก็คือเธออย่าลืม แล้วเธอออกมาด่าทอเขา ออกมาหยาบคายกับเขา แล้วถ้าวันหนึ่งเธอหลุด ก็จะถึงคิวเธอ ได้เปิดศึกบนศาลไคฟงกับบูมน้อย จะได้สนุกมากขึ้น พูดถึงคดีตัวเองบ้างสิ ยี่สิบห้า จะไปไหม จะส่งทนายไปไหม หรือจะไปกราบตีนเลย แบบไอ้พวยที่ไปรีบไปตอนไต่สวนไปขอไกล่เกลี่ยเลย พูดถึงคดีตัวเองบ้างสิ โพสต์คำพิพากษาหรือยังตามศาลสั่ง ลบคลิปหรือยัง จ่ายค่าสินไหมเขาแล้วหรือยัง เคารพศาลหรือเปล่า พูดถึงตัวเองหน่อยสิ อ่ะ ค่อยๆดูกันนะคะ ตอนนี้เราไปที่ไอ้ขาหมูกันบ้างตั้งแต่เช้านี่นะคะ ฟาดไอ้ไหลตลอด ตอนนี้อียานรู้สึกว่ากูรอดแหละ <laughs> อียานบอกกูรอดแล้ว จะชอบฟาดไอ้ไหลตลอด แล้วก็มีดำแจ๊ะแทรกมาบ้างเนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้เล่นไอ้ไหลรัวๆอย่างงู้นอย่างนี้ แต่อย่านอกจากนั่งด่าไอ้ไหล พูดตามบุมน้อย ตัดคลิปบุมน้อยมา ไอ้ขาหมูยังไม่ได้ทำอะไรเป็นรูปธรรม เป็นชิ้นเป็นอันถ้าเทียบกันกับบุมน้อย ได้เริ่มทำแล้วแต่ไอ้ขาหมู ยังไม่ทำอะไรนะคะ เอามานั่งพูดแปดนาทีวนๆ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 ยังไม่เปิดอะไรว่าอีก ขาหมู เธอจำที่เธอคุยกับอีก้อยตอนสมัยนู้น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 ได้ไหม เอาออกมาพูดสิ รู้หรือเปล่าว่าอีก้อยมันเก็บคลิปเธอเก็บทุกอย่างกบเก็บแชทหมด เดี๋ยวถ้ามันเอาออกมาว่าเธอเคยไปคุยอะไรอะไรกับมัน เปิดก่อนได้เปรียบนะขาหมู เอามาเปิดสิ เอามาเล่าสิ ติดต่ออะไรกันยังไง เอามาเล่าสิ อีก้อยไปกระดีกระดากระดอกกระแดะอะไรอีท่าไหน เปิดก่อนได้เปรียบบอกเลย ถ้าอยากจะได้คนดูเยอะๆ ตอนนี้ไอ้ไหลเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ใช่ตัวตึงหรอก ฟังไอ้ไหลคนที่เป็นตัวตึงจริงๆ ทุกคนรู้ว่าไอ้ไหลเป็นแค่หุ่นเชิด เป็นตัวหนังตะลุง อีก้อยเป็น นายหนังค่ะ นายหนังคือคนที่ชัก อีก้อยชักจูงจมูกไอ้ไหลได้หมด เงินทั้งนั้นค่ะ ถ้าเปิดอีก้อยได้ไอ้ไหลก็จบ ค่ะ ภาพแรกเนี่ยไอ้ขาหมูทำคลิปนะคะ คือเหมือนกับไม่มีคอนเทนต์อะไรละ ก็เลยเข้าไปดูในโพสต์ของสาวิตรีในน่าจะเป็นใน เฟซบุ๊ก นะคะ หรืออะไรยังไงสักอย่างหนึ่ง ดิฉันหาในช่องชุมชนแล้วไม่เจอเขาบอกไปอยู่ในเพจ เพจไหนก็ไม่รู้เอามาให้ดูไม่รู้ใช่ของสาวิตรีเองหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่ชูมาให้ดูอย่างนั้นแล้วก็บอกอุ้ยเนี่ยมันรันทดท้อคือเอามานั่งทำนายว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้โพสต์อย่างนี้จิตใจมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็เลยทำตัวเป็นนักทำนายโพสต์บ้างเหมือนกันนะคะ ก็ดูเมียไอ้ขาหมูสวย แล้วในโพสต์นะคะ วันเกิดลูกวันอะไรยังไงก็ไม่มีโพสต์งานเพิ่งงานวันเกิดของเชอพัดไปก็ไม่เห็นเมียไปโผล่หน้าแต่อยู่ในนั้นแหละดิฉันมั่นใจว่าอยู่ในนั้นแหละ แต่เหมือนกับว่าไม่ยอมให้มีใครถ่ายภาพให้ติด กลัวคนจะรู้ว่าฉันเนี่ยมดลูกเนี่ย เจอเข้าไปสองดอกแล้วนะ มีผัวแล้วแล้วผัวก็อยู่ในสภาพทุเรศอายคนหรือเปล่า ก็เลยไม่ออกสื่อด้วยเลย แล้วพอถึงวันเกิดตัวเองก็โพสต์แบบเหมือนกับว่าฉันเป็นสาวโสดไม่มีใครเลย ไม่มีใครไปอวยพรวันเกิด Happy birthday to me to me คือดูแล้วแบบเป็นอะไรที่มันสวย ฉันมีความสุข ฉันไม่ปล่อยใจไปรักใคร ฉันเจ็บแล้วจำฉันอย่างงู้นอย่างนี้ คือเป็นลักษณะของเหมือนกับคนอกหักไม่มีความรัก ทั้งๆที่มีผัวคารู มีลูกคาอยู่ถึงสองคน เออ ก็แปลกนะ ส่วนไอ้ขาหมูก็โอ้โหสงกรานต์ปีนี้เป็นอะไรที่มัน สงกรานต์ปีนี้ไม่ไม่ไม่ชอบเลย อยากได้สงกรานต์ปีที่แล้ว เพราะว่าไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวส่วนสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปไหน อ้างว่าติดคำสั่งหมอปลาย หมอปลายบอกว่านู่นนี่ก็เลยไม่ไปไหนกัน จากนั้นพอมีคนท้วงติงก็บอกก็นี่ไงก็พาไปเที่ยวไง พาไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวไง ไปนครนายกไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ ผัวบอกพาไปเที่ยว เมียบอกไปทำงาน แปลกดีไหมล่ะ เดี๋ยวดูต่อไปค่ะ เมื่อคืนทนายสมเกียรติกับคุณประกรณ์เนี่ยออกมาไลฟ์ว่าไป กินหมูหันกันที่นครนายกแล้วก็ได้ติดต่อไปทางครอบครัว พระเอกเติ้ลแล้วนะคะ ดิฉันยืนยันว่าดิฉันได้ยินเสียงชัดเจนว่าภริยาของพระเอกเติ้ลเนี่ยตอบมา ว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับกรณี คือเขามีการส่งรูปที่สองเนี่ยไปให้ดู แล้วรูปที่สองเห็นแคปชั่นไหมคะโปรเจกต์จะก้าวหน้าเราจะก้าวไปด้วยกัน ใครก็ตามที ถ้ามาเห็นภาพนี้จะเข้าใจว่า พระเอกเติ้ลเนี่ยได้ตกลงทำโปรเจกต์ร่วมกันกับไอ้ขาหมู แต่ในส่วนของภรรยาและทางทางฝั่งครอบครัวคุณพระเอกเธอติดธุระติดงานอยู่นะคะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ภรรยาเล่าบอกว่าเขามาจริงมาสองครั้งตาม เฟซบุ๊ก ของเขาก็มาสองครั้งจริงนะคะ แต่มาในฐานะเป็น เอฟ ซี มาในฐานะเป็น เอฟ ซี แล้วก็ไม่ได้มีการเอ่อเซ็นสัญญาไม่ได้มีการเอ่อลงนามกันว่าจะทำอะไรร่วมกันไม่ถ่ายภาพในฐานะว่าอีกคนหนึ่งเป็นลูกค้ามากินที่ร้านเป็น เอฟ ซี ก็ถ่ายภาพกันเป็นปกติ เขา ได้เห็นภาพนี้แล้วก็บอกเขาไม่ไม่มีไม่ได้ทำโปรเจกต์อะไรด้วยกัน ในขณะที่ในภาพแรกไอ้ขาหมูก็ออกมาโวยวายว่ามึงไปทำไมมึงไปจริงเหรอเขาไม่อยู่พระเอกเติ้ลไม่อยู่จริงค่ะแต่เขาได้คุยกับภรรยาจริงๆอันนี้ดิฉันการันตีได้ยินเสียงแต่ไม่สามารถจะเอาออกมาได้นะคะ ยังไม่สามารถจะออกมาได้อาจจะทนายสมเกียรติอาจจะขอเรียนถามคุณผู้หญิงว่าขออนุญาตไหมเพราะเขายืนยันว่าเขาเพราะไอ้ขาหมูในคลิปนี้ยืนยันว่าได้โทรไปคุยกับที่นครนายกและที่นครนายกบอกว่าโอ๊ยไม่มีไม่มีพวกนี้มาไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่นั่นไม่นี่ ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ทนายสมเกียรติอาจจะต้องเรียนถามคุณผู้หญิงขออนุญาตว่าเปิดเสียงได้ไหมครับ เพราะทางอีกฝ่ายกำลังโกหกว่าผมโกหก แต่ไอ้ขาหมูเนี่ยร้อนตูดมากหรอกก็กูแค่พาลูกเมียไปเที่ยวนครนายกแล้วนี่คืออะไรโพสต์นะมันมีอยู่นะคะนี่คืออะไร ก่อนหน้านั้นเวลาคุณไลฟ์คุณพูดคุณก็พูดถึงทำนองว่าเดี๋ยวจะไปทำธุรกิจในตอนที่คุณขับรถไปคุณพูดถึงโปรเจกต์คุณพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งอยู่นะคะว่าการไปครั้งนี้ไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วย แล้วการไปครั้งที่สองก็พูดทำนองว่าเหมือนกับไปไปเซ็นสัญญากันมาแล้วตอนนี้ก็ไปทำความเข้าใจไปทำความสนิทสนมกันให้มากขึ้นจะทำงานร่วมกันยังไงมันมีถ้อยคำมี พวกนี้อยู่แต่ตอนนี้คุณจะมาบอกว่าโอ๊ยแค่พาเมียไปเที่ยวกูผิดด้วยเลยอย่างนู้นอย่างนี้อย่าตอแหลค่ะอย่าตอแหลนะคะนางมาลีไม่ได้สอนให้ลูกตอแหลนะ เธอไปดีมีความสุขแล้วทำให้เธอที่อยู่ บนฟ้าบนสวรรค์ชื่นใจหน่อยพูดอะไรจริงๆสักครั้งหนึ่งแทนที่จะโกหกพกลมไปเรื่อยๆ ค่ะอันนี้มาจากช่องชุมชนของบูมนะคะบูมก็มีการดำเนินการแล้วตั้งแต่ จะไปร้องเรียนที่ศาลมุกดาหารในกรณีที่น้อง เมียของจำเลยในคดีหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเอาเรื่องราวอะไรบางอย่าง ออกมาอ้างว่ามีคนมาเล่าให้ฟัง ว่าเดินศาลนี้เกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีการพูดกันอย่างนู้นอย่างนี้มีการสู้อะไรกันยังไงนะคะหนึ่ง อันนี้อันที่สองก็คือเป็นอันที่สองเป็นภาพสองนั่นก็คือมีการบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวได้เจอกันแน่ไอ้ไหลเดี๋ยวได้เจอกับกูแน่นอนก็คงจะมีเรื่องอะไรสนุกสนุกมาเล่าสู่กันฟังแต่ดิฉันบอกนิดนึงนะคะที่มีการพูดกันว่าไอ้ไหลขายที่ให้นางต่ายเนี่ยถ้าหมายถึงที่ ตรงท้ายสวนยางใหญ่ของนางต่ายและเป็นที่เลี้ยงวัวเนี่ย ที่ไหลเคยบอกว่าอ๋อนั่นเป็นที่ตาชาญ ที่ตรงนั้นเป็นที่ของตระกูลฝั่งเสริมค่ะ ไม่มีความผิดอะไรถ้าจะขายกัน แต่มีความเป็นไปได้ว่าที่สิบหกไร่ คนละฝั่งกับสวนยางที่ให้สาวๆสิบหกไร่จะมีของไอ้ไหลของตาชาญแล้วก็ของน้ำฝนไอ้ไหลฮุบเอาหมดแล้วอาจจะเอาบางส่วนเอาห้าไร่ของน้ำฝน ไปขายให้นางต่ายอันนี้อาจจะเป็นไปได้แต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะเพราะมันเป็นของตาชาญนางต่ายรับได้ตรงนี้จะไม่ผิด ถ้ามีความเป็นไปได้ก็จะมีแค่ตรงนี้แต่ถ้าจะหาที่ สวนยางนางต่ายริมธาร ไปหาแถวคอสะพานสักที่หนึ่ง บุมน้อยน่าจะมีใครที่ติดต่อได้ น่าจะมีคนรู้ว่าไอ้ที่ตรงคอสะพานตรงนั้นน่ะมัน อยู่วัดไหน มันเป็นของใครไม่ยากหรอกค่ะ ส่วนภาพแรกเนี่ยก็จะเห็นว่า ดิฉันเข้าใจว่าทำไมบูมน้อยไม่ฟ้องตรง เพราะคือหนึ่งตัวผู้ก่อเหตุจริงๆเนี่ยคือสองจานซึ่งยังไม่รู้ว่าใคร อาจจะต้องอาศัย ให้เอ่อปอท ช่วยกระชากหน้ากากให้ นั่นก็คือแจ้งความเจ้าของช่อง แล้วก็บีบบังคับให้เจ้าของช่อง แสดงตนออกมาว่าไอ้สองคนที่เข้ามาใช้ช่องคุณ คุณอย่างน้อยคุณต้องรู้จักมัน คุณจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่รู้จักมักจีอะไรเลย แล้วคุณ มั่นใจให้ password ให้อะไรเขาเข้ามาใช้ช่องได้อย่างไร จริงไหมคะ อันนี้ดิฉันชี้แจงให้ว่าทำไม เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยบูมมันแม่งไม่เจ๋งทำไมไม่ฟ้องตรง เขาต้องอาศัยให้ทางการแจ้งความพอแจ้งความปุ๊บมันก็จะมีอายุความไปถึงสองปีนะคะ ภายในสองปีถ้ารู้ว่าเป็นใครหาได้มีวี่แวว อาจจะมีการฟ้องตรงค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตำรวจบีบเจ้าของช่อง ให้คายออกมาว่าคุณเอาใครมาขึ้นช่อง ตรงเนี้ย ไว้รอดูกันค่ะ ในเรื่องการ แหกช่องจันสีแบบนี้ ดิฉันก็เอาใจช่วยเต็มที่ค่ะ